มาเลาะดอกไม้พี่น้องงามงามมาหาซื้อดอกไม้ไปปลูก สวยงามบ่พี่น้องอิชาดีลอง มาอีกแล้วเศร้าเศร้าหนาวแล้วเบิ่งดอกไม้พี่น้อง สวยสวย มาพาพาเลาะ อย่างสวยเลย สวยป่ะพี่น้องสดชื่นเนาะ สิบสองยูโร อ๋อยี่สิบปี anniversaire ชาดีลองยี่สิบปี อืมยี่สิบปักซอง กาฟิลิเตอ๋อเด็กก็ งามงามงามชวนชมพี่น้อง ชวนชมพันแคะ สีชมพู โอ้ยนี่พันดัง งามงามพี่น้อง ใจละลาย แล้วมาดูพันด่างสิคะ อันนี้ก็งาม โอ้ยสวยสวย ชวนชมยี่สิบสี่ยูโร นี่ก็ดัง ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง ดอกกระเจียวคนกำลังเรียกดอกกระเจียวอยู่ มีแต่แนวงามๆ หาซื้อก่อนบัดนี้ ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง อันนี้ผู้ด่าง ผู้ด่าง โอ้ นี่ใบด่าง เท่าใดนี่สิบหกยูโร ของด่างพี่น้องด่างสวยเนาะ โอ้ อันนี้แก้วน้ำมาแต่นี่ แก้วน้ำมาพี่บุญมีตัวนี้ พี่บุญมีแก้วนาแก้วน้ำมาอยู่นี่เด้อ อันนี้คือกล้วยไม้สวยๆ ดอกกล้วยไม้สวยๆพี่น้อง สวยงาม อ่า คนร้อยหลายพี่น้อง คนเต็มเลยบ่มีหม่องหอดที่จอดรถคายบ่ได้โดน น่ารักบ่พี่น้อง น่ารักบ่โอ้ยกระต่ายอู้ชะนี่เอาไปให้เมลานี่จักตัวนะโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ ตาหักเตี้ยอืมกระต่ายพี่น้อง ตา น้องอันนี้ขวดดองเห็ดได้พี่น้องเด้อนี่ขวดดองเห็ดหกขวด หกขวดยี่สิบห้ายูโร เก้าสิบห้า อันนี้ขวดดองเห็ด อันนี้อันปุกปลาแดกนี่พี่น้องขาย แค่สีเบียงซะ ปุกปลาแดกอยู่นี่เด้อใครอยากเสียได้ปุกมาอยู่ชาดีลองเด้อ อันนี้อันหม้อต้มต้มเห็ดเห็ดนี่ นี่เป็นจังซี่เอ่อหม้อต้มเห็ดของข่อยก็มีแล้วอันหนึ่ง เครื่องครบพี่น้อง อันนี้ปุกใหญ่นี่ อันนี้ฝา ฝาเห็ดเห็ดนี่อันนี้ก็ฝา ดีดีพี่น้อง นี่ละข่อยซื้อบัดนี้เฮาบ่สะเฮาสามารถใช้ได้ได้ปลูกดองเห็ดอ่ะ อันนี้เห็ดอ่ะ อันนี้เห็ดของเอ่อ ของหวานเนาะ confiture หรือว่าแยม นี่ปลูกแบบนี้ก็มีนี่ แบบนี้ก็มีข่อยมีสองชนิด ผู้ใดสนใจปลูกดองเห็ดเอายี่ห้อนี้เด้อพี่น้องอย่างดีเลย อันนี้ของเห็ดใส่น้ำผึ้งนี่ อันนี้สูตรสูตรหามิมพี่น้องนี่บ่ให้มิมยองนี่ อันนี้ถุงมือใส่มิมพาพี่น้องว่าเบิ่งปลูกปลูกเห็ดเห็ดถามว่าแม่ยายกลมซื้ออยู่ไสซื้ออยู่นี่อันนี้ก็ปลูกปลาแดกพี่น้องนี่ขายได้หมดนี่หกยูโรเจ็ดยูโร
Les chiens, les chats ont besoin de vous.
ดี ขนาด
Et euh,
ดอกดาวเรืองพันธุ์เหลืองพันธุ์เตี้ยพี่น้อง
c'est la dégustation.
พอเสียวพันธุ์นี่เราไปปลูกงามเนาะสีส้มสีเหลืองสวยสวย
Animation, dégustation.
ดาวเรือง นี่ดอกดาวกระจาย
Alors pour ce week-end,
เมื่อพี่น้อง เอาบรรยากาศให้เบิ่ง
c'est avec un brevet français.
งามงามใจ
Et l'animateur Eno
ใจละลาย ใจละลาย
vous attend sur place pour une petite dégustation sympathique.
ใจละลาย
Alors allez, on y va.
งามค่ะงามแน่
Et bonne dégustation.
ให้พี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกไม้สวยๆอันนี้ก็สวยอืมพี่น้อง เอาเลยปลองจุยเวรีเต็มอยู่อยู่นี่เขาขายในถนนนี่เต็มอยู่ปลองห้ายูโรเก้าห้าว่าเป็นปลองเลยอยู่อยู่ถนนหนทางพี่น้องต้นไม้ยาขีดตะโนด <laughs>
Assez
แปลกๆอันนี้ต้นไม้ลายยุงมีซัมบะปีพี่น้องจ๋าอันนี้อันนี้ก็ต้นไม้ลายยุงนี่พี่น้องคอยปลูกเต็มอยู่กินแซ่บๆเลยนี่ย่างแซ่บเลยพี่น้องเจอดินไปปลูกผักพุ่นน่ะดินล้วนๆ On va essayer ça chérie. Va essayer ça. ว่าสิบ ยูโร
C'est le même que doigt, hein.
Oui, on paye ici ou c'est la même?
Les deux, euh, tu peux le prendre au doigt ou le prendre ici.
Bah, on peut prendre ici.
Non.
อืมสิบยูโรพี่น้อง
Excusez-moi. Hop, attendez ça. Là, je vais l'écraser. Voilà.
อ่าสิบยูโรมีสวนสุยางพี่น้องจ้ามีหินพร้อม
Tiens, je te laisse le chariot.
ไปไปบัดนี้งามนะพี่น้องใจละลายสวยมาก ปื๊ดพุ่นน่ะ
Et que c'est donc un sac acheté, un sac gratuit, service compris,
สวยมากสวยมากเพื่อนละตีงามบ่เพื่อน
puisque votre vendeur se fera plaisir de mettre
สวยงามตามท้องลาย
les sacs dans votre véhicule. Voilà, alors, n'hésitez pas si vous avez besoin de terre végétale.
อันนี้ต้นบักนาวหนามพี่น้อง มานี่ อันนี้ต้นบักนาวหนาม
De terre fertilisante.
ข่อยสะอ่อน สีม่วง ก็งาม
Un sac acheté, le deuxième est gratuit.
สวยสวย สวย
Et puis, euh, je vois passer euh, notre ami euh, Philippe. Eh ben,
พี่น้องมาซื้อไก่ไปเลี้ยง
et du maquillage.
หมองนี่มีไก่มีปลา มีแมว มีสวนสุอยางพี่น้อง มื้อนี้แมวหลายเพราะว่าแมวเขามาให้
On va aussi proposer d'adopter un joli loup.
เอาไปเลี้ยงเนาะ
Une vingtaine de chats vont être à votre disposition en adoption.
ก็ก็ ตัวละ ยี่สิบห้ายูโรพี่น้องไก่เนี่ย
Et puis, vous allez aussi avoir une collecte
ให้ไป เลี้ยงเดี๋ยวบ่ให้ไปต้มมีฮอดไข่บ่นี่
pour des animaux
อืม
qui, eux, sont un peu plus
ไก่ดำไก่แม่
Il doit avoir des œufs, hein,
défavorisés.
เอ้ยพอเลยกอก
ça. Le coq qui sera pas.
Et merci donc de penser à eux et de remplir cette collecte
ไก่ โอกอกกิเดียวโอกพี่น้อง มีฮอดไข่ใช่ละไข่ตัวใดละไข่
avec des croquettes, avec des bouchées, avec de la litière, avec des jouets.
พาเอาไก่ไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
Merci donc
บ่ได้ต้ม ได้เลี้ยง
à l'occasion.